สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2567 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 8 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะพราหมณ์ที่ประกอบพระราชพิธี ตรียัมพวาย ตรีประวาย เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเครื่องพิธี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 10:39 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 โดยในปีนี้สภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยพระปรีชาสามารถและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีวิศวกรรมชีวการแพทย์ อาทิ โครงการภาคีวิศวกรรมชีวการแพทย์ไทย ส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลการศึกษาวิจัย การพัฒนาบุคลากร และโครงสร้างพื้นฐานระหว่างสถาบัน ลดความซ้ำซ้อนของการลงทุนด้านเครื่องมือ และพัฒนากำลังคนร่วมกัน จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 7 คน พระราชทานเกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวน 7 คน แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีจาก 8 คณะ และจากวิทยาลัยพหุวิทยาการ และสหวิทยาการ วิทยาลัยการศึกษาและการจัดการทางทะเล สถาบันนโยบายสาธารณะ สถาบันวิศวกรรมชีวการแพทย์ วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี รวมจำนวน 1,915 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงาน อาจจะมีอุปสรรคปัญหาผ่านเข้ามาบ้างเป็นปกติ การจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้โดยราบรื่นนั้น บัณฑิตจะต้องมีความตั้งใจอันมั่นคงเข้มแข็ง มีความกล้าที่จะสู้กับความยากลำบากโดยไม่หวั่นไหว ย่อท้อ ข้อสำคัญแต่ละคนต้องเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน หมั่นศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม และติดตามความก้าวหน้าทางวิทยาการ ด้วยความเพียรพยายามอยู่เสมอ พร้อมทั้งฝึกฝนความคิดอ่านให้กว้างไกลและรอบด้านยิ่งขึ้น เพื่อจะได้นำความรู้และความคิดวินิจฉัยอันละเอียดรอบคอบมาใช้ในการปฏิบัติแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆ หากบัณฑิตทุกคนฝึกฝนตนเองดังที่กล่าวให้กล้าแข็งและยั่งยืนแล้ว ก็จะสามารถนำพาตน นำพาสังคมและประเทศชาติให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา บรรลุถึงความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าไปได้โดยสวัสดี จากนั้นเสด็จออกณโถงอาคารเรือนรับรอง พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนสมาคม นักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากกิจกรรมการวิ่งการกุศล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เชียงใหม่มาราธอนครั้งที่ 7 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 13:52 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสำนักงานมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้เลขาธิการมูลนิธิขาเทียมนำผู้สนับสนุนกิจการของมูลนิธิขาเทียมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่และเข็มที่ระลึกจำนวน 76 คน ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2567 ของคณะกรรมการมูลนิธิขาเทียมโดยมีระเบียบวาระการประชุมต่างๆอาทิการแนะนำคณะกรรมการมูลนิธิขาเทียมรายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิขาเทียมประจำปีงบประมาณ 2566 แผนการปฏิบัติงานในโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ 2567 การรับรองฐานะการเงินและบัญชีของมูลนิธิขาเทียมและการแต่งตั้งผู้ตรวจสอบบัญชีประจำปีงบประมาณ 2567 มูลนิธิขาเทียมจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อจัดทำขาเทียมจากวัสดุที่มีน้ำหนักเบาและราคาถูกกว่าขาเทียมทั่วไป พระราชทานให้ผู้พิการขาขาดที่ยากไร้โดยไม่เลือกเชื้อชาติศาสนาและไม่คิดมูลค่า โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนประเดิมจัดตั้งมูลนิธิ ได้รับการจดทะเบียนในปี 2535 โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเป็นประธานกิตติมศักดิ์และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นประธานมูลนิธิ ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเรียนและนิทรรศการมูลนิธิขาเทียมทรงเปิดนิทรรศการ 30 ปีมูลนิธิขาเทียมจัดขึ้นเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการช่วยเหลือคนพิการขาขาดให้ได้รับขาเทียมที่มีคุณภาพและสามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่เป็นภาระต่อครอบครัวและสังคมใช้ชีวิตได้อย่างเท่าเทียมกับผู้อื่น โดยจะแสดงพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณต่างๆอาทิ พระเมตตาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงก่อตั้งมูลนิธิขาเทียมขึ้นด้วยทรงตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนขาเทียมในกลุ่มคนพิการขาขาดที่ยากไร้ เมื่อทรงทราบว่าแพทย์ไทยสามารถประดิษฐ์ขาเทียมได้จึงได้พระราชทานความช่วยเหลือนับแต่นั้นมา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกรรมการมูลนิธิขาเทียมเสด็จไปทรงเยี่ยมการออกหน่วยขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอทำให้การดำเนินงานของมูลนิธิขาเทียมเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ และสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งองค์นายกกิตติมศักดิ์ได้พระราชทานคำแนะนำต่อการพัฒนาการดำเนินงานของมูลนิธิอย่างต่อเนื่อง ชีวิตใหม่จะแสดงขาเทียมที่คนพิการขาขาดยากไร้ประดิษฐ์จากวัสดุต่างๆใกล้ตัวเช่นไม้ยางพาราและโฟมซึ่งขาเทียมของมูลนิธิขาเทียมในยุคแรกใช้ขวดนมเปรี้ยวยาคูต่อมาในปี 2544 เปลี่ยนมาใช้พลาสติกโพลีโพไพลิน โดยการผลิตขาเทียมชนิดต่างๆแกนอุปกรณ์และชิ้นส่วนขาเทียมถือเป็นสิ่งสำคัญเพราะทำให้ขาเทียมสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ผ่านมามูลนิธิขาเทียมได้คิดค้นพัฒนาชิ้นส่วนต่างๆของขาเทียมอย่างต่อเนื่องจากแกนหน้าแข้งที่ผลิตจากอลูมิเนียมปรับเปลี่ยนเป็นแกนพลาสติกผสมไฟเบอร์เพื่อความแข็งแรง ส่วนข้อเข่าพัฒนาเป็นแบบข้อเข่าหลายจุดหมุนและสามารถผ่านการทดสอบการเคลื่อนไหวและแรงกระแทก 3 ล้านครั้งโดยไม่ชำรุด ปัจจุบันมีโรงงานขาเทียมพระราชทานจำนวน 95 แห่งทั่วประเทศและโรงงานขาเทียมพระราชทานในต่างประเทศจำนวน 5 แห่ง และความสุข นอกจากการทำขาเทียมเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วมูลนิธิขาเทียมยังทำขาเทียมให้กับสัตว์ที่ได้รับเคราะห์กรรมทั้งช้างม้าสุนัขนกและสัตว์อื่นๆพร้อมทั้งจัดแสดงตัวอย่างคนพิการที่ได้ขาเทียมไปใช้ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ทั้งนี้มูลนิธิขาเทียมได้จัดทำขาเทียมให้แก่คนพิการขาขาดโดยไม่คิดมูลค่าตั้งแต่ปี 2535 จนถึงปัจจุบันเป็นจำนวนมากกว่า 30,000 รายเพื่อให้คนพิการขาขาดที่ยากไร้ด้อยโอกาสได้มีขาเทียมที่ดีใช้เพื่อจะได้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเท่าเทียมคนปกติ องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ของเรือนจำจังหวัดนนทบุรี วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ติดตามการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณเรือนจำจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นเรือนจำชายมีผู้ต้องขังอยู่ในความควบคุมจำนวน 2,479 คน มีโรงพยาบาลเรือนจำกลางบางขวางเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายมีการตรวจคัดกรองและให้การรักษาโรคโดยมีแพทย์จากโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าตรวจในเรือนจำสัปดาห์ละ 2 วันพร้อมทั้งมีการประเมินสุขภาพจิตผู้ต้องขังเข้าใหม่ทุกรายและคัดกรองผู้ต้องขังรายเก่าปีละ 1 ครั้ง นอกจากนี้มีการตรวจคัดกรองวัณโรคโดยใช้รถเอ็กซเรย์พระราชทานและคัดกรองโรค HIV ซิฟิลิสและไวรัสตับอักเสบซีในผู้ต้องขังทุกราย หากพบผู้ต้องขังติดเชื้อจะได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งในเรือนจำมีห้องแยกสำหรับผู้ป่วยคือห้องผู้ต้องขังป่วยวัณโรคห้องผู้ต้องขังป่วยพิษสุราเรื้อรังห้องสำหรับสังเกตอาการและห้องสำหรับผู้ต้องขังผู้สูงอายุ ปัจจุบันมีพยาบาลวิชาชีพจำนวน2คนและมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำจำนวน95คน โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ดำเนินงานภายใต้มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อสนองพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้ผู้ต้องขังในเรือนจำได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียมกันในด้านสาธารณสุขและการแพทย์ ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังโรงพยาบาลเรือนจำกลางบางขวางตั้งอยู่ภายในเรือนจำกลางบางขวางโอกาสนี้องคมนตรีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ผู้ต้องขังป่วยจำนวน6คน จากนั้นตรวจเยี่ยมการปรับปรุงอาคารหอผู้ป่วยในซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินงาน โรงพยาบาลเรือนจำกลางบางขวางเป็นโรงพยาบาลขนาด10เตียงสำหรับรองรับผู้ต้องขังป่วยจากเรือนจำจังหวัดนนทบุรีและเรือนจำกลางบางขวาง จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนนทบุรีอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนช่วงอายุ 12-18 ปีในความดูแลจำนวน 30 คน โดยส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายและความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและวัตถุระเบิด สำหรับปัญหาด้านสุขภาพที่พบอาทิด้านทันตกรรมสุขภาพจิตโรคผิวหนังและมีโรงพยาบาลไทรน้อยและสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีเป็นสถานพยาบาลแม่ข่ายเข้าไปตรวจสุขภาพทั่วไปและตรวจสุขภาพจิตให้แก่เด็กและเยาวชน องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานแมคโครศูนย์รวมสินค้าคุณภาพจากโครงการหลวงส่งต่อผลิตผลคุณภาพจากดอยสู่ผู้บริโภคทั่วประเทศ วันนี้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าแมคโครสาขาศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดงานแมคโครศูนย์รวมสินค้าคุณภาพจากโครงการหลวงซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับแมคโคร ภายใต้บริษัท CP Extra จำกัดมหาชนจัดขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการกระจายผลิตผลและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพของชาวไทยภูเขาที่อยู่บนดอยมาจำหน่ายแก่ผู้บริโภคทั่วประเทศ ตามแบบแผนของโครงการหลวงโมเดล ในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน ตลอดจนเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ชาวไทยภูเขามีรายได้ที่มั่นคง จากการทำการเกษตรเมืองหนาว และมีตลาดรองรับผลผลิตของราษฎรตลอดทั้งปี ภายในงานมีการรวบรวมสินค้าคุณภาพจากโครงการหลวงมาจัดจำหน่ายอาทิ ผลไม้และผักสด ดอกกล้วยไม้ ซิมบิเดียม ปลาสเตอร์เจียน คาเวียร์ ผักสลัด และน้ำผึ้งสวนกาแฟ ในราคาที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อสุขภาพที่ผลิตจากผัก 5 ชนิดประกอบด้วย แครอท บรอกโคลี บีทรูท มะเขือเทศ และเห็ดปุยฝ้าย ในชื่อ Royal Project Veggie Plus ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของโครงการหลวงมาจำหน่ายอีกด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ
ส่งท้าย NBT News ใน